โอ้ยทำไมพี่ด้าหล่อจังเลยลูก ด้า ด้า อุ้ยหล่อทุกคนว่าพี่ด้าหล่อไหม หล่อ หล่อมากเลยอ่ะ หล่อมากไหม มากอุ้ย ชมตัวเอง หล่อแล้วรวยด้วยนะคะทุกคน รวยไหม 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 รวย รวยมากมาก รวยมากมากเลย เออเว้ยมันหล่อทั้งหล่อทั้งรวย ยิ้มหวานยิ้ม หน้านี่ไม่รับแขกเลย อารมณ์ไม่ดีหรอกค่ะทุกคนก็ง่วงนอนแม่ก็จะชวนเขาคุย แม่ชวนคุยพี่ด้าก็คุยเหรอครับ เพราะพี่ด้ามันคือคนหล่อใช่ไหมครับ หล่อมากๆที่สุดในโลกเลยใช่ไหมแม่แม่เนาะ หล่อแล้วรวยรวย รวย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 เนาะ เออ โอ้โห คนหล่อ